รัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุดก็เอาไอ้เรื่องที่แย่ที่สุดเนี่ยกลับมาใหม่
พี่แขกว่าย้ายพรรคกันสนุกสนานอะ
สนุกสนานใช่ไหม
อืมในการเลือกตั้ง
คุณเรืองไกรข้างๆยังไปแล้วเลย
เนาะ ไม่น่าเชื่อนะเพราะว่า
ในการเลือกตั้งที่จะถึงเนี่ย
ว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยนะฮะเราเคยเจอปัญหาแบบนี้มาก่อนก่อนรัฐธรรมนูญฉบับปี
ค่ะ
สี่สิบ เราก็พยายามแก้รัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ เพื่อไม่ให้เกิดลักษณะของการซื้อตัวงูเห่าอะไรแบบนี้
แล้วพอเลือกตั้งใหม่อ่ะคนพวกนี้ก็จะย้ายไปอยู่พรรคใหม่
อืม อาจจะ และอาจจะไม่ได้รับการเลือกตั้งครั้งต่อไปหรือเปล่า
ไม่รู้แต่เขาก็จะมีนามสกุลเป็นงูเห่าตลอด
อาจจะมีโอกาสได้คือ
อ๋อ
อ่า
ชีวิตไง
ค่ะเรามาดูงูเห่ากันบ้างค่ะก้าวไกล
เอามีอีกแล้วเหรอ
ก้าวไกลยังเป็นเจ้าเดิมหน้า
หน้าเก่า อืม
อ่า
เก่าคุณคารมพลพรกลางนะคะคุณขวัญเลิศพานิชมาศ คุณเอกภพเพียรพิเศษคุณพีระเดชคำสมุทรนะคะ แล้วก็มีสองสสเชียงรายที่ไปลงมติเห็นด้วยทั้งที่สสของ ก้าวไกลลงมติไม่เห็นด้วยทั้งสี่คนนี้แสดงตัวชัดเจนด้วยการนั่งรวมกับสสพรรคภูมิใจไทยตลอดการอภิปรายคุณคารมนั่งอยู่ข้างๆเลย
อื ม
อันนี้มันทุเรศจริงนะ
เขาเรียกว่าฝากเลี้ยง
อ๋อ
แต่นี้ทุเรศนะอันนี้พูดจริงและและสิ่งที่ผมขอตำหนิทุกพรรคการเมืองคือมีงูเห่าแบบนี้แล้วคุณไม่ทำอะไรเนี่ยมันยิ่งบั่นทอนคนที่ลงคะแนนเสียงให้คุณ แม้เขาลงให้คุณแล้วคุณไม่ได้เป็นรัฐบาลคุณแพ้เป็นฝ่ายค้านประชาชนก็ยังสนับสนุนให้คุณทำหน้าที่แต่คุณเอาไอ้คนประเภทนี้
อืม
นะฮะมานั่งอยู่ในพรรคคุณอาจจะมีใช่ไหม ใช้ชื่อเสียงใช้ infrastructure ของพรรคต่างๆและสุดท้ายเขาก็ไม่ทำหน้าที่ตามอุดมการณ์ที่ประชาชนเลือกให้และคุณยังเก็บคนพวกนี้ไว้อีกเนี่ยก็ถือว่าเป็นการใช่ไหม
อืม
มันเหมือนเป็นไดเลมม่าเหมือนเป็นไดเลมม่ามั้งอาจารย์วิโรจน์เพราะว่าถ้าขับอ่ะมันก็จะต้อง
ดูถูกประชาชนไปพร้อมๆกัน เขาก็ต้องย้ายไปอยู่พรรคนู้นใช่ไหมแล้วเขาคิดว่ารัฐบาลจะได้เสียงเยอะ
ย้ายไปอยู่โดย ง่ายๆ
เออ
ไปเลยผมไม่แคร์เลยนะพี่แขกถ้าคุณเชื่อในเสียงประชาชนจริงๆนะ
ก็เลย ก็เลยเป็นลักษณะฝากเลี้ยงแล้วจะได้ประกาศเป็นงูเห่างูเห่าไปจนมันจบสมัยแล้ว
อืม อืม
อืม
พอเลือกตั้งใหม่อ่ะคนพวกนี้ก็จะย้ายไปอยู่พรรคใหม่
อาจจะ และอาจจะไม่ได้รับการเลือกตั้งครั้งต่อไปหรือเปล่า
ไม่รู้แต่เขาก็จะมีนามสกุลเป็นงูเห่าตลอด
อาจจะมีโอกาสได้คือ
อ๋อ
อ่า
ชีวิตไงอืม
ค่ะคุณพิธาคุณอมรัตน์นะคะคุณจิรวัฒน์อันนี้คือติดภารกิจไม่ไม่สามารถที่มาร่วมงาน
เออ
ค่ะ
อืม
ได้คุณพิธานี่ป่วยคุณอมรัตน์นี่มีจัดงานศพของบิดานะคะส่วนพรรคเพื่อไทยลงมติไม่เห็นด้วยเกือบทั้งพรรคยกเว้นคุณจักรพัฒน์ชัยสารสสอุดรธานีคุณไตรลงค์ติธรรมสสบึงกาฬคุณพรพิมลธรรมสารสสปทุมธานีคนนี้ด้วยคุณสรัญวุฒิสรัญเกตสสอุตรดิตถ์คุณสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีคุณสมบัติศรีสุรินทร์สสสุรินทร์และคุณอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์สสมุกดาหารนะคะ
อืม อืม นะฮะ ก็ นะฮะซึ่งคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคก็ให้สัมภาษณ์หลังการลงมตินะครับว่าสสของพรรคไม่ลงมติมีอยู่เจ็ดคนบอกว่าบางคนเนี่ยลาไปอย่างเป็นทางการนะครับเช่นคุณสมบัติเนี่ยลาไปหาหมอที่มีแพทย์นัดชัดเจนคุณสมคิดนะครับลาไปงานศพอาที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอันนี้ก็เข้าใจส่วนคนอื่นๆกำลังโทรประสานขอทราบเหตุผล นะครับคาดว่าจะสรุปผลเนี่ยได้ภายในเย็นนี้นะ
แต่อย่างคุณพรพิมลนี่ชัดเจน
อันนี้เราทราบอยู่แล้ว
ชัดเจน แต่คุณสรันวุฒิเนี่ยจำกันได้ไหมคะ
เออ
ครั้งที่แล้วที่มีการอภิปราย
สสเอลวิสเนาะ
อภิปรายพรบงบประมาณ
เออ
คุณสรันวุฒิที่มีบทบาทชัดเจนในการอภิปรายดุเดือดมาตลอด ครั้งที่แล้วไม่ได้อภิปรายและครั้งนี้ก็บอกว่าติดภารกิจในจังหวัด
อืม
อาจจะย้ายค่ายแล้วล่ะเออ
หรือเปล่า แต่ครั้งที่แล้วปฏิเสธแล้วนะ
แต่แกเพิ่งออกมาบอกนะว่าไม่ไม่ย้าย
วันนี้ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อบอกว่ากำลังขับรถเข้ากรุงเทพอยู่ไม่สะดวกคุยนะคะ
อืม ก็ไม่แน่
อืมไม่แน่
ไม่แน
ไม่รู้ต้องจับตาดู
่อืม
อ่ะ
นะ
อะไร
จัดไป
คะ
ก็เกิดขึ้นได้สำหรับ
<laughs>
คือ พี่แขกว่าย้ายพรรคกันสนุกสนานอะ
สนุกสนานใช่ไหม
อืมในการเลือกตั้ง
คุณเรืองไกรข้างๆยังไปแล้วเลย
เนาะ ไม่น่าเชื่อนะเพราะว่า
ในการเลือกตั้งที่จะถึงเนี้ย
ว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยนะฮะเราเคยเจอปัญหาแบบนี้มาก่อนก่อนรัฐธรรมนูญฉบับปี
ค่ะ
สี่สิบ เราก็พยายามแก้รัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ เพื่อไม่ให้เกิดลักษณะของการซื้อตัวงูเห่าอะไรแบบนี้ รัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุดก็เอาไอ้เรื่องที่แย่ที่สุดเนี่ยกลับมาใหม่
ปฏิกิริยาของฝ่ายค้านก็ไม่ค่อยพอไม่พอใจในท่าทีของพลเอกประยุทธ์นะคะ เพราะคุณสุทินคลังแสงเนี่ยบอกว่าสส เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของประชาชน การที่พลเอกประยุทธ์มาพูด ด่าทอหรือว่าข่มขู่แบบนี้เนี่ยเป็นเหมือนการละเมิดสิทธิประชาชนคุณสุทินนะคะ
อืม
ผิดหวังกับการตอบคำถามของพลเอกประยุทธ์นะคะ ใช้อารมณ์บดบังเนื้อหาสาระไปหมดเลย ขอตำหนินายกเนื่องจากตีความได้ว่าคำพูดนั้นข่มขู่สมาชิกทั้งที่ไม่ควรเกิดเตือนนายกต้องระวังให้มากค่ะ หากใช้คำพูดข่มขู่เช่นนี้ เป็นการคุกคามสิทธิเสรีภาพประชาชน เพราะหากสสกลัวกลัวคำขู่ไม่กล้าทำงาน ประโยชน์ของประชาชนก็จะเสีย แล้วก็บอกว่าในอดีตเนี่ยไม่เคยมีนายกใช้คำพูดข่มขู่สมาชิกแบบนี้เลยนะคะ
นะแต่สำหรับภาพรวมของการอภิปรายนะฮะคุณสุทินพอใจการทำงานของฝ่ายค้านที่ชี้ให้เห็นถึงปัญหาในเรื่องของวินัยทางการเงินการคลังช่องทางที่เกิดทุจริตและที่ทุกคนเป็นห่วงคือการนำเงินมาใช้ไม่ให้เกิดประโยชน์ไม่ตอบโจทย์การแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า และเศรษฐกิจและเป็นการกู้เงินที่ไม่มีแผนงานและเป็นการตีเช็คเปล่าและอีกอย่างหนึ่งฮะเขาประสบความสำเร็จมากนะพี่แขกในการที่ปีที่แล้วเขากู้เงินจริงๆเนี่ยในยอดทั้งหมดคือ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน หนึ่งล้านล้านของรัฐบาลอีกเก้าแสนล้านเป็นของธนาคารแห่งประเทศไทยแต่สังเกตไหมฮะรัฐบาลเนี่ยพยายามจะบอกว่ามีแค่หนึ่งล้านล้านแต่เก้าแสนล้านนั่นก็คือภาษีประชาชนเช่นเดียวกันแม้รัฐบาลจะไม่มีหน้าที่โดยตรงแต่คุณต้องตั้งคณะกรรมการร่วมกับแบงก์ชาติ
ค่ะ อืม ใช่อืม
แบงก์ชาติไม่ได้มีเงินของตัวเองนะฮะมันคือเงินประชาชนทั้งสิ้นเนี่ยแล้วต้องออกมา อภิปรายด้วยเพราะเม็ดเงินนั้นมีการกู้มีการดึงออกมาใช้นะครับและประสิทธิภาพเนี่ยมันต้องได้รับการตรวจสอบว่ามันเกิดผลประโยชน์จริงหรือไม่เพราะฉะนั้นคิดดูดีๆนะฮะ มันไม่ใช่หนึ่งล้านล้านนะมันคือ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบวกห้าแสนล้านเป็น สองจุดสี่ ล้านล้าน เกือบจะเท่างบประมาณทั้งประเทศปีหนึ่งอยู่แล้วนะฮะ
แล้วเก้าแสนล้านนั้นน่ะ ควรจะมาตรวจสอบนะว่าบรรลุวัตถุประสงค์หรือเปล่าเพราะแขกจำได้ว่าเก้าแสนล้านนั้นน่ะเพื่อที่จะเอาไปช่วยเอสเอ็มอี
ใช่ ไปช่วย เอส เอ็มอี
ใช่ไหมคะแล้วมันบรรลุซึ่งวัตถุประสงค์นั้นหรือเปล่าใช้เงินไปเท่าไหร่
นั่นสิฮะฟู้ดแพนด้าบอก
อืม
น้อยมากร้านอาหารอย่างเดียวเจ๊ง
ถ้า
สองหมื่นห้าพันล้านนะฮะแล้วยัง
อืม
เออแล้วสมมติว่าคุณมีเก้าแสนล้านแล้วคุณปล่อยกู้ไปได้แค่แบบสองแสนล้านอย่างเงี้ยแล้วเอออันนี้คุณต้องอธิบายสิ
มีอีกไม่รู้เท่าไหร่ นะฮะและคำถามใหญ่ของผมที่ผมถามมาตลอดยังไม่มีใครตอบได้นะคุณ
อืม
จี ดี พี คุณติดลบ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เงินกู้ทั้งหมดที่คุณกู้มาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เงินที่คุณกู้มามากกว่าที่ติดลบสองเท่าเนี่ยมันต้องเป็นบวกสิหรือทุกคนต้องได้มากกว่าที่เสียไปซะด้วยซ้ำพี่แขกแต่มันกลับกลายเป็นว่าเงินมันไปไหนไม่รู้
ตกลงเขาปล่อยกู้ไปเท่าไหร่นะอาจารย์วิโรจน์
หนึ่งจุดปล่อยกู้ไปใช่ไหมฮะเหลือบานเลยพี่แขก
ไอ้เก้าแสนล้านนั้นน่ะตกลงปล่อยกู้ไปได้เท่าไหร่ถึงถึงแสนล้านไหม
เขาก็ เกินมาหน่อยหนึ่ง
เออสรุปไม่ถึงสองแสนล้านใช่ไหม
นะฮะ แต่แต่ประเด็นก็คือว่ามันจะเป็นการปล่อยกู้เฉพาะลูกค้าชั้นดีของธนาคารที่ไม่มีไม่มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งไม่ได้ตรงกับ
คือต้องมีการ
ไม่ได้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เกิดขึ้น
วัตถุประสงค์ที่จะเอาไปช่วยคนที่ลำบาก
ใช่ไหม
อืม
อะไรแบบนี้มันจะต้องเอามาตรวจสอบเพราะ
อืม
ค่ะ
อะไรฮะ เดี๋ยวถ้ามันมีความจำเป็นต้องทำอีกเราก็จะได้รู้ว่าไอ้เงินมันถูกใช้ไปถูกประโยชน์ตามวัตถุประสงค์จริงจัง
ค่ะ
อืม ทีนี้หมอชลน่านกล่าวปิดการอภิปรายครั้งนี้ก็คือ หลักๆเลยไม่เชื่อในความโปร่งใสและตรวจสอบได้ เพราะในพรกไม่สามารถตรวจสอบโครงการต่างๆได้เลย การฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาติแต่กลับกลายเป็นภาระแห่งชาติ มีประโยคที่หมอชลน่านพูดว่าหมอประยุทธ์แก้ปัญหาประเทศ บริหารภาวะวิกฤต ถามว่าทำไมล้มเหลวทำไมแก้ปัญหาไม่ได้ เพราะน่าจะมีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้อง สภาแห่งนี้ต้องไปขุดคุย และนำมาใช้อภิปรายไม่ไว้วางใจให้ได้ หนึ่งคือผลประโยชน์ทางการเมือง สองคือผลประโยชน์ทางเม็ดเงิน แล้วก็ยังตำหนิเรื่องภาวะผู้นำพูดจาเสียดสีด้วยนะคะ
อีแล้วก็
ฝ่ายค้านทั้งหมดจึงไม่เห็นชอบพรกฉบับนี้
นะฮะ
แล้วก็บอกว่าการฟื้นฟูประเทศและยับยั้งโรคระบาดได้คือต้องเปลี่ยนตัวผู้นำ ถ้าจะยุบสภายุบเลย ไม่ต้องมาขู่ให้ประชาชนไปตัดสินใจเอาค่ะ
นะฮะแล้วก็
ก็บอกว่าท่านลาออกประชาชนจะยกย่องท่านเป็นวีรบุรุษ แต่ถ้าดื้อดึงต่อไปจะเป็นคนที่ประชาชนเกลียดชังมากที่สุด
ยังยังได้อีกเหรอฮะ ผมว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเลยเลยไอ้สิ่งที่เรียกว่าเป็นวีรบุรุษมานานแล้วฮะ
วีรบุรุษ
นะครับขนาดเพื่อนๆผมเป็นสลิ่มเนี่ยทำมาค้าขายกันเขาก็ยังด่าเช็ดเลยฮะ นะ
จริงเหรอ
จริงฮะเริ่มมีแล้วพี่แขก
สุดท้ายที่ประชุมสภาลงมติรับพรกให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินวงเงินไม่เกิน ห้าแสนล้านบาทด้วยคะแนนเสียงค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบ ไม่เห็นด้วย
อืม
หนึ่งร้อยเก้าสิบหก งดออกเสียง หนึ่ง ไม่ลงคะแนน สอง จากจำนวนผู้ลงมติ สี่ร้อยเก้าสิบหก คน แล้วก็หลังจากนี้ส่งให้วุฒิสภานะคะ กำหนดประชุม สิบสี่ มิถุนายน หากวุฒิสภาเห็นชอบก็ส่งกลับให้ครม.
นะฮะส่วนคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ก็ตามมารยาทนะครับบอกจะรับข้อเสนอข้อสังเกตข้อท้วงติงจากสสไปดำเนินการและปรับวิธีการทำงานซึ่งพรกฉบับนี้นะครับจะลงไปยังกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นจะลงไปยังผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดเล็กและจะนำข้อเสนอของสสในเรื่องของการรักษาการจ้างงานได้อย่างต่อเนื่องโดยทำโครงการให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายชัดเจนยิ่งขึ้นก็เห็นพูดอย่างนี้ทุกทีฮะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องแต่ผมก็ไม่เคยเห็น การทำงานของคุณมาตอบโจทย์ปัญหาเรื่องพวกนี้ได้เลยเพราะถ้าคุณทำได้นะ
อืม
สิ่ง พอคุณใช้เงินไปทีละรอบทีละรอบคุณเอาชาร์ตขึ้นมายิงเลย เค พี ไอ ที่ตั้งไว้คืออะไร เงินไปลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีผลกระทบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจโครงการจ้างงานใช่ไหมฮะ คุณทำได้อย่างนั้นเนี่ยจบเลยไม่มีใครด่าคุณได้ แต่ประเด็นคือทำงานกันอีท่าไหนตรงนี้ยังไม่มีเลย
เวลาคุณอาคมพูดอ่ะจะพูดเป็นวิธีคิด
อ่า
กรอบคิดซึ่งสามารถประยุกต์ใช้ได้กับทุกเรื่องทุกประเด็น
อืม
ฮะ
เพราะว่า เหมือนบันไดสามขั้นสำหรับการแก้ไขปัญหานี้อ่ะสี่ขั้นตอนสำหรับการแก้ไขปัญหานี้แนวทางสำหรับการชดเชยเยียวยาผู้ประกอบการก็จะมีเอ่อระยะสั้นระยะระยะกลางระยะยาว
อืม ฮะ
วางเป็น format ไว้
คือจะพูดอย่างเงี้ยเออพูดพูดอย่างเงี้ยแต่จะไม่
ก็พูดแค่เนี้ย
แขกไม่เคยได้ยินคุณอาคมลงไปในรายละเอียดเลยว่า เอออุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยโรงแรมเนี่ยเจ๊งไปแล้วเท่านั้นเปอร์เซ็นต์มี
อืม
อ่า
คนตกงานเท่านั้นแสนคนเอ่อคิดเป็นความสูญเสียทางด้านรายได้ที่คนเสียไปเนี่ยตกหัวละสองหมื่น
เพราะถ้าเขาโชว์
บาทเอาสองหมื่น
ใช่พี่แขก
บาทคูณ หนึ่งแสนคนเนี่ยเท่ากับว่าเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินประมาณ สองแสนล้านบาทที่จะช่วยคนเหล่านี้
ใช่และเราจะยิงลงไปตรงนี้
และเราจะเอาเงินเหล่านี้ไปที่โครงการนี้แล้วแจกจ่ายผ่านหน่วยงานนี้ขอให้คนเนี่ยมาลงทะเบียนคนที่บุคลากรจากอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสามารถมาลงทะเบียนที่สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
อืม อืม จบเลย จบเลย
อะไรคือคือแขก
มันต้องคิดเป็นระบบได้ไงพี่แขกอืม
แขกฝัน ไม่ต้องระบบก็ได้แต่แขกฝันว่าให้เขาลงในสิ่งที่เป็นรูปธรรมอะ
อืม
ค่ะ
คือทุกครั้งที่คุณอาคมพูดเราไม่เคยได้ยินอะไรที่เป็นรูปธรรม
เพราะ
เราได้ยินแต่สิ่งที่เป็นกรอบคิดที่เป็นนามธรรมแล้วก็คร่าวๆ
อ่ะ แต่ผมบอกแล้วไงพี่แขก
กอไก่ขอไข่
นี่คือวิธี
ค่ะ
งอขอควายอะไรอย่างเงี้ย
การทำงานในระบบราชการของเขาไง ถูกไหมฮะ และอีกอย่างก็คืออย่างที่บอกใครจะเอาหัวมาวางไว้พาดเขียง เพราะถึงสุดท้ายแล้ว คนที่ไม่รู้เรื่องที่สุดสุดท้ายจะเป็นคนเคาะและตัดสินใจ